ครับ วันนี้มาเยี่ยมแปลงนะครับอีกหนึ่งแปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์เต็มแม็กนะครับกับปุ๋ยสตองเกอร์ไฮบริดนะครับทั้งสองสูตรเลยนะครับวันนี้มาเยี่ยม ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับพี่แนะนำตัวชื่อที่อยู่หน่อยครับ
อ๋อผมว่าผมชื่ออุทัยนุชสายครับ อยู่อยู่ก็อยู่บ้านก็อยู่บ้านเลขที่เก้าเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ด ไปบ้านโคกบ้านโคกบ้านโคกตะหึงอำเภออำเภอเฉลิมพระเกียรติ
ครับโคกตะหึง
ครับ
นะครับ แปลงไหนพี่ที่มีโอกาสเอาเต็มแม็กมาใช้
แปลงนี้ครับ
แปลงนี้นะครับ ฉีดเต็มแม็กไปกี่รอบพี่
สองรอบครับ
สองรอบนะครับรอบแรกนี่ฉีดตอนตอนประมาณไหนครับ
ตอนตอนช่วงนั้น ประมาณเองฉีดเพราะเพราะฉีดได้ประมาณจากสองวันสามวันก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ
อ๋อฉีดได้สองสามวัน
ครับ
ครับแล้วก็เอาปุ๋ยปุ๋ยสูตรแรกที่ใส่ก็คือกระสอบสีฟ้าฟ้า
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่ายี่สิบห้ากิโล
ครับ
ครับยี่สิบแปด สิบ สิบเป็นปุ๋ยระเบิดอ่ากอนะครับปุ๋ยแตกกอของบริษัท
ครับ ครับ
นะครับใช้ตอนนั้นมีความรู้สึกเป็นยังไงพี่ได้เดินมาดูนาไหม
มาครับมันเขาก็งามครับเขาก็ขึ้นขึ้นเสมอครับ
อ๋อข้าวมันจะขึ้นเสมอกัน
มัน ครับ เขาฉีด
นะครับ เป็นยังไงเขียวยังไงไหม
เขามันก็เขียวงาม มันก็งามมันมันที่ยังใช่อันอื่นมันไม่งามเท่านี่นะครับตอนนี้มันจะเสมอเลยนะครับ
อืมขึ้นเสมอเลยเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้วันที่สิบห้าตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหกมาดูตอนนี้ข้าวกำลัง ออกรวง นะครับ น่าจะเกือบสุดแล้วล่ะ หรือสุดหรือยังพี่
นี่ก็ ก็สุดเลยครับมันก็มีบางอันก็ยังไม่
ครับ อ่ารอบที่สองได้ฉีดตอนไหนครับ
ฉีดมันช่วงเข้าครั้งตั้งท้องนะมันมันจะเริ่มจะท้องนะครับ
ครับก็ฉีดช่วงนั้นเลย
แล้วก็ ครับฉีดฉีดเสร็จก็แล้วก็เอามันจะอีกจากจากวันสองวันก็เอาปุ๋ย ไอ้ไอ้สูตรแต่ว่าแต่ว่าสูตรยี่สิบเอ็ดอะไรนะครับ
อ๋อยี่สิบแปด ยี่สิบสี่กระสอบสีอ่าชมพู
นะครับ ครับครับ
นะครับมาใส่
ครับ
นะครับ นากี่ไร่นะครับพี่ที่ทำเนี่ยที่ทำแปลงสาธิตเนี่ย
มันหกไร่นะครับ
หกไร่นะครับรอบแรกนี่ใส่ไป สามกระสอบ
สามครับสามกระสอบ
นะครับสามกระสอบหว่านหกไร่รอบที่สองนี่กี่กระสอบครับ
สองกระสอบครับ
สองกระสอบซึ่งแต่ละกระสอบก็คือยี่สิบห้ากิโลเนาะ
ครับ
นะครับ อ่าเอาความรู้สึกนะครับพี่ตอนนี้เนี่ยข้าวมันออกแล้วมีความเห็นว่ายังไงบ้างกับการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับก็ใช่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันก็มันก็ดีนะครับทำให้เขางามเขาเขาแล้วเขาออกเสมอนะครับ เขาจะออกเสมอแล้วก็ มันไม่เหมือนที่ใช่อย่างอื่นนะครับ
ก็คือข้าวหนึ่งก็คือมันออกเสมอออกพร้อมกันเลย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าอย่างเป็นแปลงที่ไม่ได้ใช้อย่างพวกนี้ พวกนี้คือแปลงไม่ได้ใช้
ครับ มันจะ
นะครับ
มันจะออกไม่มันมันจะออกไม่เสมอนะครับ
อืมพวกอย่างนี้ก็คือข้าวจะออกไม่เสมอ
ครับ
นะครับ รวมถึงขนาดต้นด้วยเนาะต้นมันก็สูงไม่สม่ำเสมอกัน
ครับ ครับ
นะครับ แสดงว่าใช้ตัวนี้แล้วนี่ก็คือข้อดีคือหนึ่งข้าวออกเสมอ
ครับ
นะครับ ดูดูรวงก็ก็โอเคนะพี่
ครับรวงใหญ่ครับ
รวงใหญ่เลยเนาะ
ครับ
นะครับ เป็นไงมั่งเอาความประทับใจไหม
ครับ <laughs> ก็ ก็เขาก็งามก็งามนี้นะครับ
เขาก็งามดีนะครับ แปลงเนี้ยเนี่ยหกไร่เนี่ยปกติเนี่ยทุกปีเนี่ยใช้ปุ๋ยกี่กระสอบพี่
หกไร่นี่ใช่หลายหลายหลายกระสอบอยู่ครับเฉพาะหกไร่นี่ประมาณใช่สักหกเจ็ดกระสอบนะครับ
หกเจ็ดกระสอบก็คือปุ๋ยทั่วไปที่เราเคยใช้กระสอบห้าสิบโล
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แสดงว่านี่ก็คือใช้ของอ่าสตองเกอร์ไฮบริดก็คือลดลงละครึ่งหนึ่ง
ครับ
ในส่วนของปุ๋ยนะครับกระฉีดเต็มแม็กไปสองรอบ
ครับ ครับ
ผลผลิตปีนี้เท่าที่คาดดูปีนี้กับปีที่แล้วเป็นไงพี่
ปีแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าแต่ปีนี้จะได้เยอะกว่านะครับ
ระดับ
ดูครับดูที่เขามันออกนะครับ
ปีนี้จะได้เยอะกว่า ดูจากสภาพแล้วใช่ไหมครับ
ครับดูจากสภาพแล้ว
งามกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ ปีที่แล้วไม่งามขนาดนี้
ครับไม่เป็นงานเท่านี้นะครับ
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ